ด่วน ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทย ลุยซีวีลีกที่เวียดนามสนามแรก ล่าสุดนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงถูกแบน ตรวจเจอสารต้องห้าม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรกที่เวียดนาม ซึ่งล่าสุดนะคะ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สี่ โดยมีรายชื่อดังนี้ค่ะ บอลสั้นนะคะ หัตถยาบำรุงสุข วิมลรัตนพันธ์ ทัดดาวนึกแจ้ง ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง หัวเสา ดลพรสินโพ สศิภาพรจันทวิสูตร อัชราพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี กัตติกาแก้วพิน บีหลัง พิมพิชยากกราม ธนัชชาสุขสด เซตเตอร์ ณัฐนิชาใจแสน พรพันธ์เกิดปราด สำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือสมชายดอนไพยอดผู้จัดการทีม ณัฐพลศรีสมุทรนาค หัวหน้าผู้ฝึกสอน ธีรศักดิ์นาคประสงค์ผู้ฝึกสอน วรรณาบัวแก้วผู้ฝึกสอน ทิพย์รัตน์แก้วใสนักกายภาพ นายแพทย์นรศักดิ์สุวจิตตานนท์แพทย์ประจำทีมสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สี่นะคะ จะแข่งขันที่ประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ สิงหาคม โดยทัพสาวไทยจะออกเดินทางในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยสายการบินแอร์เอเชีย เที่ยวบินที่ เอฟ ดี หกสี่สอง เวลา หกนาฬิกาสี่สิบนาที ณ ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง สู่กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม โดยจะถึงในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที และอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่แอดจะพูดถึงในวันนี้ค่ะ สำหรับการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ล่าสุดนะคะ ก็มีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงค่ะ โดนแบนค่ะ โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม การแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยมี สิบสอง ทีมที่ผ่านเข้ารอบมีดังนี้นะคะ ฝรั่งเศส บราซิล ตุรกี เซอร์เบีย สหรัฐอเมริกา โดมินิกัน โปแลนด์ จีน เคนยา อิตาลี ญี่ปุ่น และเนเธอร์แลนด์ และล่าสุดนะคะ ลิสเวล เอลิซา อีฟเมเจีย บอลเร็วตัวเก๋าของสาธารณรัฐโดมินิกัน ถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดลุยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ เพราะผลโดปเป็นบวกค่ะ อีฟเมเจียนะคะ ถูกสุ่มตรวจโดประหว่างลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ก่อนผลจะออกมาว่าเธอใช้ยาขับปัสสาวะฟูโรซีไมด์ซึ่งเป็นสารต้องห้ามขององค์กรต่อต้านสารกระตุ้นโลก ซึ่งอีฟเมเจียเนี่ยได้กล่าวว่าฉันรู้สึกแย่และผิดหวังในตัวเองมาก ฉันไม่เอาใจใส่ตัวเอง ไม่ตรวจสอบให้ดี ส่งผลให้ผลการตรวจออกมาเป็นแบบนี้ ฉันเป็นคนซื่อสัตย์และทำงานหนักมาโดยตลอด ฉันไม่เคยใช้ยานั่นเพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางกายของฉัน และส่งผลให้อีฟเมเจียนะคะจะพลาดโอกาสลงแข่งขันในโอลิมปิกครั้งที่สามของเธอ หลังจากเล่นในลอนดอนปี สองพันสิบสอง และโตเกียว สองพันยี่สิบ และกลายเป็นนักกีฬาจากโดมินิกันคนที่สองนะคะที่ผลโดปเป็นบวก ต่อจากเบสบอลดิเอโกกอริสที่ถูกคว่ำบาตรเนื่องจากตรวจพบกัญชาในร่างกาย และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ